ปัญหาคือบททดสอบของชีวิต ถ้าเราผ่านมันได้ เราจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ชีวิตของคนเรานั้นไม่มีใครเดินบนเส้นทางที่ราบเรียบตลอดเวลา บางวันเรายิ้มได้ เพราะทุกอย่างเป็นไปตามใจ แต่บางวันเรารู้สึกหมดแรง เหมือนโลกทั้งใบกำลังถ่วงเราไว้ ปัญหามักมาในเวลาที่เราไม่พร้อม มันอาจมาในรูปของงานที่ไม่สำเร็จ ความรักที่ผิดหวัง หรือความฝันที่ต้องพับเก็บไว้ก่อน แต่ลองมองอีกมุมหนึ่ง ปัญหาก็เหมือนภูเขาลูกใหญ่ ตอนอยู่ข้างล่าง เราเห็นมันน่ากลัว สูงชัน และไกลเหลือเกิน แต่เมื่อเราค่อยๆเดินขึ้นไปทีละก้าว เหงื่อที่ไหลออกมาไม่ได้หมายถึงความลำบาก แต่มันคือหลักฐานของความพยายามที่เรามี ทุกปัญหาคือครู มันสอนให้เรารู้จักอดทน สอนให้เราเข้าใจผู้อื่น และเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ ที่บางครั้งเราเคยมองข้ามไป อย่ากลัวที่จะล้ม เพราะทุกครั้งที่เราล้ม เราได้เรียนรู้วิธีลุกให้แข็งแรงกว่าเดิม การก้าวข้ามปัญหาไม่ได้หมายถึงต้องเอาชนะทุกอย่าง แต่หมายถึงเราไม่ยอมแพ้ แม้มันจะยากแค่ไหน ลองถามตัวเองในวันที่เหนื่อยว่า เรามาไกลแค่ไหนแล้ว ไม่ใช่เรายังเหลืออีกเท่าไหร่ เพราะเพียงเรายังไม่หยุดเดิน นั่นแปลว่าเรายังไม่แพ้